เรามาเตรียมในส่วนของแป้งก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นแป้งข้าวเหนียวนะครับ ใส่เข้าไปเลย แล้วก็แป้งข้าวเจ้านะครับ คนแป้งสองอย่างนี้ให้เข้ากันก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเตรียมในส่วนของกะทิกันนะครับ ต่อไปเราจะมาเตรียมน้ำกะทิที่จะไปผสมกับแป้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวกะทินะครับ ใส่หัวกะทิเข้าไปก่อน ตามด้วยน้ำสะอาดนะครับ น้ำตาลทรายใส่ไปเลย เราจะไม่ตั้งไฟจนเดือดนะครับ อันนี้แค่ให้น้ำตาลละลายและแค่อุ่นๆนะ เดี๋ยวเราจุดเตา ใช้ไฟไม่ต้องแรงมาก ไฟกลางๆ แค่ต้องการให้น้ำตาลละลายเท่านั้นเองครับ ตอนนี้น้ำตาลละลายดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราปิดเตาเลยครับ นำไปผสมกับแป้งเลยครับ หลังจากที่น้ำตาลละลายแล้วนะครับ เราก็นำมาผสมในส่วนผสมของแป้งนะครับ น้ำกะทินะครับไม่ร้อนนะครับ แค่อุ่นๆเท่านั้นนะ แค่อุ่นๆนะครับ แค่เราตั้งไฟเพื่อให้น้ำตาลละลายผสมกับตัวกะทิเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้ค่อยๆเทลงไป นี่นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แป้งจับตัวกันแล้ว เดี๋ยวเรานำไปปั้นกันเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะปั้นแป้งนะครับ เดี๋ยวผมนำฟิล์มถนอมอาหารนะครับ มาปูพื้นก่อนนะครับ ฟิล์มถนอมอาหารปูพื้นเพื่อช่วยป้องกันไม่ให้แป้งติดกับถาดนั่นเองนะครับ โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเตรียมปั้นกันเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาปั้นไส้ถั่วแดงกันนะครับ เราก็จะชั่งน้ำหนัก หก กรัมนะครับ สำหรับแป้งนะครับที่เราเพิ่งจะนำมาชั่งนะครับ เทคนิคที่ทำให้ปั้นง่ายนะครับ ก็คือเราจะต้องนวดมันก่อนแบบนี้นะ นี่เราจะต้องนวดก่อน นวดแป้งให้มันนิ่มนะครับ แบบนี้ หลังจากแป้งนวดจนนิ่มแล้วนะครับ เราก็จะทำการเซตตัวให้มันเป็นกลมๆแบบนี้ก่อนนะครับ เป็นลูกเนื้อแน่นๆแบบนี้ก่อน เสร็จแล้วเราถึงค่อยๆแผ่ออกเป็นแผ่นบางๆ โดยที่เราจะแผ่เป็นเป็นลักษณะเป็นกระเปาะแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหม น้ำหนักแป้ง แปด กรัมครับ จากนั้นนะครับเราก็นำไส้ถั่วแดงที่เราปั้นเตรียมไว้นะครับ มาวางตรงกลางนะครับ แล้วก็นำแป้งเนี่ยหุ้มที่ถั่วแดงนะครับ หุ้มให้มิดเลยนะครับ ค่อยๆนะครับ พอมิดแล้วนะครับ เราก็ทำการคลึงนะครับ คลึงให้กลมเลย นี่นะครับ เสร็จแล้วก็มาวางไว้ในถาดนะครับ หลังจากที่เราคลึงเสร็จแล้วนะครับ เราก็นำมาชุบกับงานะครับ เคลือบด้วยงานะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วนะครับเดี๋ยวเรานำ ขนมงาทอดลงทอดเลย แล้วเราก็คนไปเลยนะครับ สำหรับขนมงาทอดนี่ไม่ต้องกลัวติดนะเพราะว่ามันมีงากันไม่ให้มันติดกันอยู่นะครับการที่เรานำกระชอนนะครับกดๆแล้วก็คนๆแบบนี้นะครับเรากดเบาๆนะจะทำให้ขนมงาทอดของเราเนี่ยพองขึ้นมาอีกนะครับ โอเคตอนนี้สวยแล้วนะครับเราก็ตักขึ้นเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับขนมงาทอดนะครับหรือบางคนอาจจะเรียกว่าขนมลูกจุ่ยนะ ไว้แล้วขอชิมก่อนเลยแล้วกันนะครับนี่ทอดร้อนๆเลยเนี่ย อืมกรอบนอกนุ่มในแล้วก็ ในส่วนของตัวแป้งเนี่ยมีความนุ่มมากๆเลยนะครับแล้วก็ไส้ อันนี้ก็ไม่หวานเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเรามาดูต้นทุนกันหน่อยนะครับว่าเวลาเราทำขายลูกขนาดเนี้ยต้นทุนลูกนึงเท่าไหร่นะครับแล้วเราจะขายเท่าไหร่ดีนะครับ แต่ว่าสูตรนี้บอกเลยทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วย ท้ายคลิปนี้เรามาคำนวณต้นทุนของขนมงาทอดกันหน่อยนะครับบางคนหรือบางพื้นที่อาจจะเรียกว่าขนมลูกจุ่ยนะวัตถุดิบที่ใช้มีไม่เยอะเลยนะครับในส่วนของตัวแป้งเนี่ยเราจะใช้แป้งสองตัวเป็นแป้งข้าวเหนียวและแป้งข้าวเจ้านะครับส่วนผสมของของเหลวจะมีน้ำกะทิแล้วก็น้ำตาลทรายนะครับส่วนไส้เนี่ยผมใช้เป็นไส้สำเร็จนะครับอันนี้เพื่อความสะดวกสบายแล้วรวดเร็วนะครับสำหรับสูตรของการทำไส้ถั่วแดงก็สามารถดูได้ในลิงก์ที่ผมให้ไว้ที่ในแคปชั่นนะครับก็หลังจากที่คำนวณต้นทุนมาแล้วนะครับสูตรนี้นะครับทำได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบสามชิ้นนะครับต้นทุนต่อชิ้นอยู่ที่หนึ่งบาท สี่สิบหกสตางค์เวลาขายเนี่ยเราอาจจะขายเป็นชุดก็ได้นะครับชุดละเจ็ดชิ้นนะครับก็จะได้ทั้งหมดประมาณสิบเก้าชุดนะครับมาดูราคาขายกันหน่อยนะครับสมมุติว่าต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขายราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ ยี่สิบบาทสี่สิบเก้า สตางค์ผมขายตลาดนัดก็ได้นะครับขาย ยี่สิบบาทนะครับก็จะได้กำไรนะครับ เก้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับก็สำหรับเมนูนี้ก็จะเป็นเมนูสตรีทฟู้ดอยู่แล้วนะครับ ต้นทุนขึ้นลงขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่เราซื้อนะครับอันนี้สำคัญนะเพราะว่าบางพื้นที่เนี่ยราคาของวัตถุดิบอาจจะต่างกันไม่เท่ากันนะครับลองหัดฝึกทำก่อนก็ได้นะครับสูตรนี้นี่อร่อยทำง่ายนะครับกรอบนอกนุ่มในเทคนิคนิดนึงนะครับแป้งที่เราผสมไว้นะครับเวลาที่เราผสมเสร็จแล้วก่อนที่เราจะมาปั้นเนี่ยบางทีแป้งมันมันเซ็ตตัวแล้วมันจะออกแข็งๆนิดนึงนะครับให้เรานวดสักนิดนึงก่อนนะครับนวดให้นิ่มก่อนนะแล้วถึงค่อยปั้นก็จะทำให้ปั้นง่ายขึ้นด้วย ขนาดของลูกก็สามารถปรับได้ตามความต้องการเลยลองนำสูตรนี้ไปทำขายดูนะครับ